อันนี้ก็เหมือนกันพิจารณากลับไปกลับมาทั้งภายนอกภายในเทียบเคียงให้ทุกสัตว์ทุกส่วนโลกอันนี้กว้างแสนกว้างมันเหมือนกันนี่หมดนะ ลงใจเลยชัดเจนพอลงใจแล้วมันหายห่วงทันที ความกังวลทั้งหลายหรืออุปทานซึ่งซึ่งเป็นเหมือนหอกเหมือนเหลา มันถอนของมันเอง มันจะหนีไปไหนพ้นหรอก อย่าปีนทำผู้ที่เจ้าซึ่งเป็นข้าศึกต่อธรรม พระองค์สอนว่าอย่างไงให้พยายามทำจิตให้เป็นอย่างนั้นฝืนบังคับสิ่งใดที่ฝืนทำสิ่งนั้นคือกิเลส เอาจนไม่มีอะไรฝืน มันเต็มที่แล้วไม่มีอะไรฝืน เอาที่เอาใจให้จิตบริสุทธิ์ดีที่จะมีอะไรมาฝืนไม่มี หมดถึงเราจึงเราจึงจะเห็นได้ชัดว่าอ๋อความฝืนทั้งมวลนั้นไม่ว่าหยาบและละเอียดมันเป็นเรื่องของกิเลสทั้งหมดเนี่ย พอถึงจิตล้วนๆแล้วไม่มีอะไรฝืนอยู่ก็อยู่ไม่มีอะไรมาดึงมาดูดอันนี้ก็ไม่ไปดูดกับอะไรอะไรก็ไม่มาดูดกับอันนี้ นั่นจึงเป็นอิสระเต็มที่เหมือนโลกไม่มีปุ่นเอา ทั้งๆที่อยู่ในโลกในขันนี่แหละ เหมือนไม่มีเพราะไม่เกี่ยวข้องกันเลย แล้วแต่ความรู้เท่านั้นจึงพูดอะไรไม่ถูกแหละหากเจ้าของไม่สงสัยความรู้นั้นเป็นยังไง ความรู้ที่ไม่ยึดไม่เหนี่ยวไม่เกาะไม่ ยุ่งกับอะไรไม่มีอะไรมากระทบกระเทือนไม่มีอะไรมา เฉียดมาแทงไม่มีอะไรมากดขี่บังคับอยู่เป็นเอกเทศของตัวเอง ตามหลักธรรมชาติอัตโนมัติ นั้นเป็นยังไง มันพูดไม่ถูก แต่ของเขาไม่สงสัย นั่นมันจะอะไรมาดูด มาหมดกิเลสมันนั่นมันดูด มันหลอกดูดไปดูดมาอยู่นั้นไม่หยุดไม่ถอยเอาให้มันได้ ให้หนักมือมันไปถอยหลัง อืมแต่เราจะต้องการพ้นจากทุกข์เราจะเห็นความ ทุกข์เพราะการประกอบความเพียรการบังคับกิเลสทุกประเภทซึ่งมันกำลังฝืนธรรมเราฝืนกิเลสกิเลสฝืนธรรมสู้กันเนี่ยทุกข์กับทุกข์ตรงนี้ไม่เป็นไรทุกข์เพื่อชัยชนะ ไม่เสียหายที่ตรงไหนเลย เอาให้จริงให้จัง ตรงนี้ตรงที่จะเอาชัยชนะกันอยู่ตรงนี้นะจะไปหามองหาไกลนะ อืมการที่หนุนสถานที่นี่อะไรนั่นเป็นที่ประกอบความภาคเพียรเพื่ออำนวยความสะดวกแก่การประกอบความเพียรต่างหากแต่ สิ่งที่เราจะถอดจะถอนจะฟาดจะฟัน มันจะแท้อันเป็นตัวข้าศึกคืออะไรมันอยู่ที่จิตให้เอาลงที่ตรงนี้ อย่าหมุนไปที่อื่นมันผิด ลุกขมูลเสนาทางหานั่นเป็นที่เหมาะสมในการประกอบความภาคเพียร สอนนะ เราจะไปฆ่าเพื่อจนลืมเนื้อลืมตัวลืมกิเลสซึ่งกำลังเหยียบย่ำทำลายจิตนี้มันก็ผิดไป เอาจริงจัง จิตถ้ามันหลุดลอยออกจากสิ่งเหล่านี้แล้ว มันก็ไม่ผิดอะไรกับที่ยานเหาะเขาอยู่บนอวกาศนะไม่มีเครื่องดึงดูดอะไรแล้ว หมด อำนาจของโลกก็ดึงดูดไม่ถึง อวกาศอันนั้น นี่อวกาศของจิตของธรรมนี่เป็นอย่างนี้ คืออวกาศของธรรมนี่อยู่กับโลกนี่แหละค้าข้าวกันอยู่นี่แหละ หากไม่ดูไม่ดูดกับอะไรอะไรไม่มีดึงดูด ขันธ์ที่อยู่กับตัวแท้ๆมันก็ ไม่ดูดกันไม่ดึงดูดกันซึ่งแต่ก่อนมัน แบกเอาหมด แบกคนตั้งขี้ คนไม่มีขี้มีเหลืออุปทานมันยึดมันถือมันแบกมันหามอยู่นั่น เอาเป็นเราเป็นของเรา พอพิจารณามันรู้แจ้งเห็นจริงแล้วมัน พ้น แต่ยาฝืนทำคล้อยตามกิเลส ตรงนี้สำคัญมาก เอายากลำบากขนาดไหนเอาคืบไปคลานไป อย่าไปถอยทำไปตรงนี้ให้ไปตรงนี้เอาฝืน ทำว่าไม่ให้รัก อย่าไปรักมันรักก็ฝืนความรัก แก้ไขเหตุผลมันรักเพราะเหตุอะไรนะ มันเกลียดแก้ความเกลียดมันเกลียดเพราะเหตุผลกลไกอะไรทำไม่ให้เกลียดนี่นะเนี่ย มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเวลาจิตมันพุ่งไปตรงกลางตามหลักธรรมชาติของตนเองแล้วความรักมันก็เป็นสิ่ง เป็นกาฝากความชังก็เป็นกาฝากมากัดจิตนั่นแหละจึงเรียกว่ากาฝากเหมือนอย่างกาฝากต้นไม้ มันเกิดในกิ่งไม้ใดก็ตามกิ่งไม้นั้นต้องเป็นอาหารของมัน มันเป็นต้นเป็นลำของมันเองแต่มันอาศัยดูด ต้นไม้มันเป็นอาหารของมันกิเลสก็เหมือนกันมันเป็นกิเลสของมันเอง มันดูดจิตใจนี่ได้รับความทุกข์ความลำบากดูแล้วมันดูด อยู่ตลอดเวลาเอาเอามันออกถอนมันออกถอนมันออก มันไม่มีอะไรเหลือมันแสนสบายอยู่ไหนก็อยู่แล้ว ตายตายก็ว่าไปงั้นนะ เป็นอยู่ก็ได้อะไร วันไหนตื่นขึ้นมาก็มองก็เห็นตั้งแต่รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสที่มันเคยมีเคยเป็นอยู่แล้วตั้งแต่กัปตั้งกัลป์แล้วเราจะไม่เกิดมันก็มีอย่างนี้แล้วตายไปแล้วมันก็มีอย่างนี้แล้วหวังอะไรกับมัน เนี่ย แล้วมีอะไรวิเศษวิโส ในโลกนี้ถ้าว่าโลกนี้มันมีวิเศษวิโสนอกจากทำไปนี้แล้วคนทั้งโลกที่อยู่ กันนั้นมันก็ต้องวิเศษวิโสกันไปมากมายแล้ว อืม อะไรก็อย่างนั้นเลยเห็นที่ไปที่ไหนก็มีแต่กองทุกข์ เราเห็นได้อย่างชัดๆมองดูก็รู้ ความกดขี่บังคับ ของกิเลสนี่มันรุนแรงมากภายในจิตใจ มันดึงมันดูดมันทำให้ฝืนทำไปได้คือคล้อยตามมัน ถ้าจิตใจอ่อนแอก็คล้อยตามมันไปเรื่อยๆ มันดูดมันกำลังมันแรง เพราะฉะนั้นจึงต้องสั่งสม กำลังของ นี้ให้ดีเอาสติปัญญาต่อสู้กับมัน มันดูดไปทางไหนฉุดลากกลับมา ฝืนมันอยู่เสมอจึงชื่อว่า ต่อสู้กับกิเลสแต่คล้อยตามกิเลสไม่เรียกว่าต่อสู้ ถูกมันจูงจมูกเอา ต้องต่อสู้มันเรื่อยๆ เอาจนกระทั่งกิเลสมันอ่อนลงไปอ่อนลงไปกำลังของธรรมมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งได้คุ้ยเขี่ยหาที่นี่ มันไม่เห็นตัวอะไรปรากฏขึ้นมานั่นแหละที่ว่าสนอสติปัญญาเป็นมัดดังที่กล่าวแล้วแต่ทีนี้ เมื่อไปเจอแล้วก็เออได้งานแล้วที่นี่พูดง่ายๆอ้าว เจอศัตรูแล้วที่นี่รบเอากัน ตะลุมบอลกันเลยไม่มีถอย เพราะ ศัตรู ล้มละนาวไปตายไปหมดแล้วค้นหาอีกมันอยู่ไหนมันหลบซ่อนอยู่ตรงไหนมั่งนั่นเพราะฉะนั้นงานของจิตขั้นนี้จึงไม่ว่าง เวลาเจอกิเลสก็ฟาดฟันกับกิเลสเวลากิเลสตัวนี้มัน ดับลงไปแล้วคุ้ยเขี่ยหาเพราะมันละเอียดกิเลส นั่นเลยเลยเป็นงานตลอด คุ้ยเขี่ยหาก็เป็นงาน เจอกิเลสแล้วสู้กับกิเลสก็เป็นงาน จนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคำว่างานก็หมดปัญหาไป เป็นอย่างกรรมฐานมีว่า งานของพระกรรมฐานเรา พิจารณาให้มัน ตลอดรอดฝั่งทะลุปุโปร่งไปหมดแล้วมันก็หมดงานวุฒิตังธรรมจริยังหมดงานแล้วถึง นาปรังเอกายติปชานาติเรื่องที่จะให้วิ่งไปนี้ไม่มีแล้วนะ หมดความดึงดูดถึง คิดดูสิมันดึงดูดจนกระทั่งถึงจิตไม่มีอะไรดูดก็ดูดอยู่ในจิตเจ้าของก็ติดเจ้าของเองติดจิตเจ้าของเองนั่นเห็นไหมอำนาจของกิเลสมันดูดถึงขนาดไหนที่แรกก็ดูดสิ่งนั้นสิ่งนี้ดูดทางรูปทางเสียงทางกลิ่นทางรส เครื่องสัมผัสถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็งมันดูดมันดื่มไปหมด เวลาพิจารณากระจายไปกระจายไปมันคลายไปคลายไปคลายไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยคลายเข้ามาคลายเข้ามาจนกระทั่งถึงจิตมันยังมาติดจิตอีกมาดูดอยู่ในจิตอีกดูสิ กิเลสอยู่ในจิตอวิชชาว่าไง มันหมดไม่มีทางไปแล้วมันเหลือแต่จิตกับอวิชชาล้วนๆซึ่งอยู่ด้วยกันมันยังไปติดจนได้เพราะไม่รู้เป็นอวิชชามันก็ดูดอยู่นั่นที่ดื่มอยู่นั่นที่ติดอยู่นั่นที่หมอบอยู่นั่นไม่รู้ตัวสติปัญญาขั้นนั้นมันยังเผลอตัวไปได้ ให้คิดดูอำนาจกิเลสมันละเอียดขนาดไหน นั่น มันดูดอย่างละเอียด ไม่ได้ดูอย่างที่ประเภทต่างๆละมันดูอย่างละเอียดสมกับว่ามันเป็นอวิชชาเป็นจอม แห่งไตรภพ เอาจนกระทั่งอันนั้นมันแตกกระจายไปหมดแล้วไม่มีอะไรดูดถึงหมด จิตไม่ได้ติดจิต ยังติดจิตอยู่ ไม่เรียกว่าหลุด อืมไม่หลุดไม่หลุดจากความดึงดูด ความดึงดูดของโลกถึงอยู่อวิชชาคือโลกว่าไง หมดอันนั้นแล้วก็หมดความดึงดูดอวกาศของจิตทีนี้ อ่าแต่มันไม่ตกเหมือนสกายแลบสกายเลิกนี่สกายแลบสกายบ้ามันขึ้นไปแล้วมันตก พินาศชิบหายพ้น ใครกับครูความพินาศชิบหายแต่มันก็ลงทะเลยังดีไม่ฟาดหัวคน ตึกรามบ้านช่องแล้วแหลกกระจายไป เป็นกี่กิโลเมตรก็ไม่รู้มันลงถูก อย่างนั้นก็ สกายแลบสกายเลิก อันนี้เอาที่เรากิเลสลงม้วนเสือลงไปเป็นไง ถอยมันทำไม พอมันหมดเครื่องดึงดูดแล้วนั่นแหละที่นี่อวกาศของจิต เราเทียบก็ได้อวกาศของโลกนี่อวกาศของจิต หมดความดึงดูดโดยประการทั้งปวง ไม่มีอะไรดูด แม้แต่จิตก็รู้เท่านะ มันไม่มีอะไรอยู่ในนั้นมันก็ไม่ดูดดูดจิตตัวเองก็ดีติดจิตตัวเองก็ไม่ติดสิ่งที่จะให้ติดคือกิเลสมีอยู่ในจิตนั้นจิตจึงได้ติดเจ้าของ จิตติดจิตตัวจิตตัวเองหลงตัวเอง ถือตัวเอง พอกิเลสเครื่องหลอกให้ถือมันหมดไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรจะถือไม่มีอะไรจะแบกไม่มีอะไรจะหาไม่มีอะไรจะยึด มันก็เป็นอวกาศไม่มีอะไรดึงดูดอืม อย่างนั้นแหละในท่ามกลาง โลกนี้แหละโลกแห่งขันธ์ โลกแห่งหมู่สัตว์ กว้างไปก็โลกแห่งหมู่สัตว์แคบเข้ามาก็โลกแห่งขันธ์ มันเป็นโลกด้วยกันมันไม่ดู อันใดมีอะไรขึ้นมามันก็ ยิบยับยิบยับยิบยับตามอาการของมันอยู่เท่านั้นมันก็ไม่รู้ความหมายของมัน แต่รูปร่างกายนี่มันก็ไม่ทราบความหมายของมันนะว่ามันเป็นกายนะเราไปใส่ชื่อใส่นามมันแล้วไปหลงมันไปยึดมัน เวทนาความสุขความทุกข์มันก็จริงแสนจริงทุกอย่างจริงแสนจริงอยู่ตามสภาพของเขา สัญญาสังขารวิญญาณ ต่างกันต่างจริงพอจิตจริงที่อย่างเดียวมันจริงหมด อืมจึงจะทราบว่าโอ้จิตนี้มัน ทั้งโลกนี้มีจิตปลอมมันเดียวเท่านั้นทำให้โลกปลอมไปตามๆกันหมดเนี่ย ไปเที่ยวคว้ากว้านนะโม่น พอรู้แล้วมันก็ปล่อยของมันไปหมด นั่นอวกาศอยู่ที่ไหนก็เหมือนอยู่ ถ้าเราจะยกสมมติขึ้นว่าเหมือนอยู่คนเดียวว่างั้นแต่คนเดียวหมายถึงความรู้อันเดียวนั่นแหละ ความรู้นี้มันพูดไม่ถูก ใครก็ตามพูดไม่ถูกทั้งนั้นแหละ เจ้าของเอาไม่สงสัย ข้างนอกมาพูดไม่ถูก พูดไม่ได้ไม่ทราบจะว่าไง พูดอะไรก็ไม่เหมือน ทั้งทั้งที่ไม่สงสัย พูดไม่ถูก ไม่ว่าไง เอาให้จริงให้จังสวากขาตธรรมนี่สดสดร้อนร้อนแท้ๆมัชฌิมาปฏิปทา สดสดร้อนร้อน เหมาะกับการปราบกิเลสทุกประเภทอยู่ตลอดเวลา เราอย่าไปคิดการหน้าการหลัง ศาสนาเรียวแหลมตัวของเราเนี่ยตัวเรียวแหลมมันเรียวแหลมจากความภาคความเพียรความมุสาพยายามมันเรียวแหลมไปหมดแต่กิเลสไม่มีอะไรใหญ่เท่าตัวเรา ตัวมันใหญ่ไม่ว่า ว่าศาสนาเดียวแหลม เจ้าของเดียวแหลมจาก การประกอบคุณงามความดีเพื่อมรรคผลนิพพานไม่ว่านี่มันก็ไม่ทันคนมายั้งกิเลสอีก แก้กิเลสก็ต้องหาอุบายพลิกกันอย่างนี้สิมันเดียวแหลมอะไรเดี๋ยวนี้ แล้วกิเลสมันเดียวแหลมไหมล่ะ ทำไมจะเลียวแหลมตั้งแต่ศาสนาถ้าอะไรไปทำให้มันเลียวแหลมศาสนาถ้าไม่ใช่กิเลสไปทำ ไปหลอกว่าศาสนาเลียวแหลมก็มาฟาดหัวมันผู้มันไปหลอกอย่างที่ ฟันหัวมันลงไป ศาสนาจะเลียวแหลมที่ไหนที่นี่ ถ้าศาสนามีกำลังคือ ปัญญาสติปัญญามีกำลังกิเลสมันก็หมอบราบนะสิ มันหมอบราบที่จิตนี่แหละมันไม่ไปหมอบราบอยู่ที่การนุ่มสถานที่นั่นเวลาเวลามันมีที่ไหนเนี่ย มันหมอบราบอยู่ตรงที่นี่แหละ ตรงที่มีข้าศึกข้าศึกหมอบราบมัน จริงมันจัง พูดอย่างนั้นแหละ พูดเอออย่างนั้นนะอันนี้ผมพูดไม่เป็น มันอันนี้ก็เป็นนิสัยอันหนึ่ง ของตัวเราเองเพราะการประกอบความเพียรมันก็เป็นอย่างนี้นิสัยมันเวลามาอบรมสั่งสอนหมู่เพื่อน จะพูดอย่างนิ่มนวลอ่อนหวานอย่างนั้นนะอย่างนี้นะผมก็พูดไม่เป็น มันเป็นนิสัยนี้การฝึกทรมานเจ้าของมันก็เป็นลักษณะเดียวกันนี้นี่มาสั่งสอนหมู่เพื่อนหรือดูด่าว่ากล่าวหมู่เพื่อน มันเพียงกับพีนะเนะ เวลาดุด่าเจ้าของนี่มันเอาจริงเอาจังนะดุยังไงให้เป็นอย่างนั้นเลยเอาอย่างนี้นะว่างี้เลยเหมือนกับว่า ฟันมันจะหักนะเหมือนกับฟันจะหัก จะเคลื่อนไปไม่ได้นะว่างั้นเลยเพราะว่างั้นก็เอาตายเขาว่าเลย ตายก็ตายจริงๆมันมันไม่ถอยเมื่อได้ตั้งจิตลงไปที่ตรงไหนแล้วเอาตายไม่ตายให้รู้ไม่รู้ตายมีเท่านั้นอย่างอื่นไม่มี ให้ออกตามช่อง ที่เราให้ออกนั้น จะมาออกช่องไม่ให้ออกไม่ได้ คำสัตย์คำจริงนี้ถือที่สุดเหนือชีวิตตายก็ตาย มันก็เห็นผลนะล่ะ เป็นอย่างนั้นแล้วเมื่อเวลามาแนะนำสั่งสอนเพื่อนอันนี้นิสัยมันเคยอย่างนั้นมันก็ต้องเอาอย่างนั้นมาสอนนั่นแหละ ครูบาอาจารย์องค์ใดก็ตามท่านที่เคยนิ่มนวลของท่านมาตั้งแต่ดั้งเดิมท่านก็นิ่มนวล การประกอบทำความภาคความเพียรท่านคงจะเป็นอย่างนั้น เคยเข้มข้นอย่างพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นอยากให้หมู่เพื่อนได้เห็น เข้มข้นขนาดไหนอืมคนจะไป พบไปเห็นนั่นทีแรกนี่โอ้มันตัวสั่นนี่แหละ มองเพียงตาท่าน เหลือบมาพับเท่านั้นมันก็จะตั้งหงายไปแล้ว ตาท่านสำคัญมากนะตามีอำนาจด้วยเสียงก็มีอำนาจ พูดออกมานี่แหลมคม ในขณะนั้นกิเลสก็ไม่หมอบอย่างว่า เวลาท่านมาสอนใครๆท่านก็สอนอย่างนั้น ผมเลยพยายามสืบเสาะถามเรื่องราวท่านก็ท่านเป็นมาที่แรก เป็นไงเลยโอ้โห เก่งกว่านี้ หลายเท่าว่ะ อันนี้อย่าว่าท่านถูกท่านด่าเลยท่านลดลงเยอะว่ะ ผู้จะเคยอยู่ท่านมาแต่ก่อนก่อน ท่านยังหนุ่มยังแน่นโอ้โหท่านจริงท่านจังทุกอย่าง ท่านนี้ท่านไม่ไม่วินิจฉัยนะองค์ไหนถ้าไม่ดีท่านไล่ หนีเลยกัน ว่ากัน เอาจริงเอาจัง อ่ะพูดถึงท่านไม่ยากจากนี้เราก็จะ เลิกแล้ว